อาวุธของเขาที่เขาได้อยู่ในบ้าน AF6 เนี่ยจนถึงสัปดาห์นี้ได้เนี่ยเขามีอะไรดี
เป็นเพราะว่าเสียงค่ะ แล้วก็ ความรู้สึกเวลาแบบ เวลาเล่นเวลาแสดง acting อะค่ะคือแบบเขาเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
พอปกติเนี่ย คือถ้าเกิดเขาแสดงในมุม acting เนี่ย คือเขาจะแบบมีอารมณ์ที่แบบว่าจริงอะค่ะ คือเขาเชื่อในสิ่งที่เขาได้ทำแล้วก็บอกว่า
ครับ อืม
เป็นคนสนุก นิวตี้เอ้ย NookNick สนุก แล้วก็ คนมุ่งมั่นพยายามเหมือนกันพยายามแบบที่ยังไม่ได้
ที่บอกว่าเรื่องเสียงเขาดีเขามี
เสียงใสค่ะคุณครูแล้วก็แบบ
เสียงใส
เสียงเป็นคนที่แบบเสียงนิ่ง เสียงใส
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชอบ Show ไหนของเขามากที่สุด เพลงอะไรคะ
ของ NookNick เหรอคะ
มีจำได้บ้างไหม
ทำได้อะแต่ว่าเดี๋ยวนึกนะคะ ไอ้ที่ บิ๊กไมเคิลนะคะ
Heal the World
Heal the World ค่ะ
ค่ะ
ชอบค่ะ
ข้อเสียของ NookNick คือ
ข้อเสีย
จุดอ่อน ของ NookNick คืออะไร
ก็ บางทีก็แบบ แต่ก็ไม่ ค่อยได้สังเกตหรอก ก็เห็นแต่ดีๆหมดอะ
เวลาขึ้นไป Show อ่ะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเขายังบกพร่องหรือต้องแก้ไข
อ๋อเวลาเดินนิดนึงนิก <laughs> เวลาเดินนิดนึงค่ะ แต่ว่าหนูก็เข้าใจว่าน้องนิกพยายามปรับแล้วอะค่ะ แต่คือก็แบบเดินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่เห็นอะไร
อืมครับน้องแอนค่ะ
แอน
อาวุธร้ายของ NookNick คือ
เสียงเลยค่ะ
เสียงที่
เสียงกับเสียงที่ มันกังวานมันได้ทุกอย่างค่ะ
อืม
ครบ คือเรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงเลย NookNick อะ
อืม
แล้วก็สายตาน้อง พอเวลาแบบน้องเขา เขาเรียกอะไรอะ
อิน
อินจริงๆอะมันแบบว่า ตายหมดค่ะ
อืม
แล้วก็ชอบวีคอีเวนค่ะเพราะว่าเป็นวีคที่ เสียงน้อง
If I ain't got you อืม
สุดยอดมาก
ค่ะ จุดอ่อน
อยู่ที่หัวใจ
จุดอ่อนของฉัน
จุดอ่อนของน้องก็จะมีตรงแบบ เรื่องเดินแอนว่าไม่ใช่จุดอ่อนซะทีเดียวมันเป็นเรื่อง มันฝึกได้ค่ะแต่ถ้าจุดอ่อนเลย
อืม
น่าจะเป็น สมาธินะคะ ที่ บางทีอ่ะเหมือนเขาก็นิ่งหายไปเลย
อืม
ทีเขาก็โผล่มาเลยอย่างเงี้ยคืออยากให้อยู่กลางกลาง
เออไม่ใช่มันวูบวาบมาไปไป
ให้มันสมดุลใช่ค่ะใช่
เออ พี่ซานิ
จุด
อาวุธร้ายของ เด็กคนนี้คือ
เสียงหน้าและสะโพก
<laughs>
จริงๆค่ะเพราะว่าแบบพอเขาเต้นชัดขึ้นมาหรืออะไรเขาชัดเนี่ย
อืม
คือเขาไปหมดเลย แล้วเขาทำได้แต่เขาไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เขาก็เลย
อืม
ยังรู้สึกว่าเขายังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริง
อืม
คนอื่นเห็นเขาอะว่ามันชัดแล้วเขาทำโอแล้วแต่พอเขาขึ้น
อืม
อันนี้หนูพูดรวมไปในจุดอ่อนเลยนะคะแต่พอขึ้นเวทีปั๊บเขาจะมีความกังวลเหมือนเขาจะไม่เหมือนตอนเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยตอนซ้อมนี่เขาจะใส่เต็มมากเลยแต่พอขึ้นไปเขากังวลหลายอย่างคือด้วยชุดด้วยรองเท้าเขาจะรู้สึกแล้วว่า
ครับ อืม
ทำไมวันนี้มันแปลกๆคือมันเหมือนไม่ใช่เสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นจุดให้เขารู้สึกว่าทำไงดีทำไงดีพอขึ้นไปก็จะไม่เหมือนเดิม
ครับ เออ โชว์ไหนที่หนูชอบครับ
หนูชอบโชว์ week ร็อกนะคะ week ร็อก ที่ร็อกมารักทำไม
มารักทำไมตอนนี้
รู้สึกว่าเสียงเขาพุ่งแล้วเราด้วยความที่มันเป็นร็อกเนี่ยมันไม่ต้องเขาไม่ต้องโชว์อะไรมากคือเขาใส่จากตรงนี้เขาจริงๆพอ
เพราะ
ด้วยสายตาเขาออกด้วยท่าทางที่เขาแค่ move นิดเดียวกับเพลงร็อกช้าๆมันก็เลยดูดีแล้วอย่างเงี้ย
ครับ นิวตี้
นิวชอบนิกตรงเสียงกับอารมณ์อะค่ะ คือ NookNick เป็นคนที่
เสียงกับอารมณ์
สายตาเวลา ร้องเพลงออกไปเด็กคิดว่าตัวเองไม่มีอารมณ์พวกนี้เป็นคนที่มีอารมณ์เยอะ
ครับ
หน้าไปปากไปไปหมดอะแต่จัดให้มันสวย สวยอยู่แล้วอะไม่ต้องห่วง เป็นคนที่มีอารมณ์ในสายตาอยู่แล้ว
อืม อืม
เศร้าสนุกอะไรอย่างนี้มีหมดเลย ตาสวยเสียงใส ชนะเลิศไปเลย
อืม ข้อไม่ดี
โอ้
ข้อด้อยข้อจุดอ่อน
ตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจมากแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมีสติ
ไม่มีสติ
ค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้องคอยเตือนอะตอนนี้จะดุเขาอะไรเงี้ยต้องคอยเตือนแล้วก็นิวก็เป็นเหมือนกันแหละแต่คือแบบเขาจะนิวซนไงแต่เขา
อืม อืม
error ไปเลยอะแล้วนิวก็นิกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบว่าก็เลยแบบว่า
เออ
อย่าตั้งใจอะไรมากเกินไปคือ ผ่อนมันบ้าง อย่านอนดึกด้วย
อืม
นอนดึกจะทำให้ error
เซลล์สมองจะเสื่อม
you know
เออ
เพราะฉะนั้นอย่าตั้งใจอะไรที่มันอย่าคิดว่าตอนนี้อันนี้มันผ่านไปปล่อยมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูมันก็ได้ เอาอย่างอื่นให้มันดูภาพรวมท่านมันทำไม่ได้จริงๆจุดเนี้ย ภาพรวมไว้ก่อนให้มันดีก่อน
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลเป็นทำได้อยู่แล้ว
ชอบโชว์ไหนที่สุดคะ
โชว์เดี๋ยวพี่แอนนะคะ
If I Ain't Got You
ชอบตรงที่สวยด้วย
อืมสวย
ก็ สวยแล้ว
คือสวยทุกวีคอะแต่วีคนั้น
มันสะดุดมาก
เออมันสวยมาก
เสียงเรื่องเสียงยังไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยได้ฟังเขาเท่าไหร่ค่ะจริงไม่ค่อยได้ดูเขาเหมือนกัน
ครับ อืม พี่แม็ก
อ้าวเฮ้ย ก็จะชอบวีคนั้นที่สุดเพราะว่าเพลงเข้ากับเขามากไงคะ
เออ
แล้วมันมันใช่เขาอะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทุกคนครับที่ชัดคือเรื่องเสียงอยู่แล้ว สายตาNookNickดีเวลาที่แบบ feel มันมาจริงๆอะไรเงี้ยคือNookNickเป็นคนที่ถ้าเกิดตาโตอยู่แล้วด้วยแล้วเกิดว่ายิ่งแสดงออกทางตามันชัดมากครับ
เฮ้ย อย่าคุย
แล้วก็รูปหน้าขึ้นบนเวทีอะไรก็สวย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แม็กเป็นห่วงถือว่าเป็นข้อที่ควรปรับปรุงนะครับคือจุดอ่อนอ่ะคือการควบคุมอารมณ์ อย่างแบบบางทีแม็กเห็นที่แบบมันมีข้อผิดพลาดอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแบบแล้วเราเหมือนกับว่า รับไม่ได้อย่างเงี้ยครับแล้วแบบมันทำให้แบบเราเป๋ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราต้องมีแสดงต่ออย่างเงี้ยมันทำให้เราลำบากจริงป่ะ ต้องควบคุมสติอารมณ์ให้ดี
เช่นการได้รับฟัง Comment ต์ในเพลงนี้ไม่ดีปุ๊บมีผลต่อเนื่องไปอีกเพลงหนึ่งเลย
ใช่ครับผมกลัวเขาชักมากเลยตอนนั้น ก็เลย
ครับพี่ชีครับ
อืมครับก็ feeling อะไร ผมว่าแล้วก็ อาจจะเหมือนที่แม็กบอกด้วยใบหน้าอะไรเงี้ย ทำให้แบบเวลา feeling เข้ามาด้วยมันเสริม ทำให้แบบคนดูแบบ เชื่อ
อืม
ผมว่าน้องเขามีของมาอยู่แล้วอะ ก็เวลาถึงแม้ว่าข้างในอะเหมือนจะแบบบางทีคิดมากอะไรเงี้ยแต่คนดูไม่ค่อยรู้อะเพราะว่าแบบเวลาดู feeling หรือว่าดูท่าทางดูหน้าNookNickเนี่ย มันก็ยังน่าเชื่อถืออยู่ดีอะ แต่บางครั้งจุดอ่อนก็คือบางทีก็คือแบบ บางทีก็พอรู้ว่าNookNickบางทีก็แบบข้างในคิดมากอะไรอยู่ไงบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเพลงจริงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่ามีของอยู่แล้วบางทีก็เลยดูไม่ค่อยออก
อืม
แต่จริงๆก็ คิดว่าบางทีอาจจะมีคิดอะไรอยู่ มันอย่างริกอะไรโลเลโลเลใช่ป่ะ
วิ่งเร็วเร็วเร็วเลย
ก็ข้างในอาจจะคิดอะไรอยู่อะ อะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าคนส่วนมากเวลาดูก็มันก็สวยอยู่ดีมันก็ร้องดีอยู่ดีอะมันก็เลยกบๆไปได้
อืม
ก็แต่ว่าก็คงเรื่องสติคิดมากอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ชอบ Show ไหนของเขาครับที่สุด
ชอบก็คงเป็นมาร์กอะไรตอนนี้เหมือนกัน
มารักทำไมตอนนี้
ทำใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับทุกท่าน
ค่ะ
สี่ท่าน
บางที